เรียกได้ว่าหมดสภาพเลยทีเดียว ควันหลงหลังจากเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับเซบีย่าไปด้วยสกอร์ สองต่อสอง ในเกมแรกของศึกยูโรปาลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาผลเสมอในเกมนี้ ส่งผลให้ปีศาจแดงพบเจอกับ สอง สถิติสุดเลวร้ายที่ไม่เกิดขึ้นมานานหลายปีแล้ว โดยข้อแรกคือการนำสองประตูหรือมากกว่า แล้วไม่ชนะในฟุตบอลยุโรปครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปี หลังครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในเดือนกันยายนปี สองพันสิบเอ็ด วันนั้นเสมอกับบาเซิล สามต่อสาม ส่วนอีกหนึ่งสถิติคือการยิงเข้าประตูตัวเอง สอง ลูกในฟุตบอลยุโรปเป็นทีมที่ สอง ของเกาะอังกฤษ โดยทีมแรกคือเชลซี ที่ทำเข้าประตูตัวเอง สอง ครั้ง เมื่อปี สองพันสิบเก้า ในการพบกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ซึ่งวันนั้นอาแจ็กซ์มีเอริกเทนฮากเป็นคนคุมทีมอีกด้วย สำหรับเกมในเลกที่ สอง ของคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเซบีย่าจะกลับไปเล่นที่ประเทศสเปนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้